คนนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ โน่นโน่นโน่น
Game start. Kissy face, sexy phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this up and into a club. I'm talking drink, smoke free, party all night. Yo, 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 what's up? Oh, oh, oh.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you.
Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Hold on, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Just meet me.
Just meet me. Just meet me.
ครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงในที่
จัดให้มีการประกวดกองเชียร์ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว อนุบาลวัดสระแก้วเกม ขอกราบเรียนเชิญครับ
นักกีฬาทุกคน กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ตา
คือรู้แพ้
แพ้
รู้ชนะ
นะครับนายเฉลิมศักดิ์มาลานะครับนักกีฬาอาวุโสประจำปีการศึกษา 2500 เป็นแม่สีในการดูแลสีแดงครับ
โลกและโรงเรียนที่และว่า
สี แดงชิดๆกันนิดนึงนี้นะครับขบวนก็เคลื่อนเข้ามาที่อาคารโดมร่วมขบวนที่ 4 ขบวนสุดท้ายครับเคลื่อนตัวเข้าสู่สนามก็คือสีเหลืองครับพ่อสีนะครับประจำปีการ
ป้ายรณรงค์นะลดละเลิกไม่ใช้นะคะเข้ามาครบทั้ง สี่สีแล้ว
สีนะครับเดินทางเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับภายในอนุบาลวัดสระ ด้านหน้าครับผมเรียนเชิญนะครับ ขันกีฬาสีภายในครั้งที่ 29 อนุบาลวัดสระแก้วเกมครับ เอานักกีฬาทั้งหมด ตรง ครับผมลำดับต่อไปครูผู้รับผิดชอบการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในครั้งที่ 29 กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในครั้ง
การจัดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ขอกราบขอบประธานในพิธีการแข่งขันกีฬา 1. เพื่อให้
คบเพลิงเพื่อ จุดกระถางคบเพลิงนะครับเพื่อเป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในอนุบาลวัดสระแก้วเกมครั้งที่ 29 ครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับพิธีเปิดอนุบาลวัดสระแก้วเขตครั้งที่ 29 ประจำปีการศึกษา 2567 เอ่ย อยากดูไหมเอ่ย อ้าวอยากดูทุกคน นั่ง เดี๋ยวเราจะดูพิธีเปิดก่อนนะครับเราจะดูพิธี
ที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วประจำปี 2567 การแข่งขันกีฬาภายในเพื่อต้องการให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์และแข็งแรง ให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการเล่นกีฬาไม่มั่วสุม หมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกมหรือเสพสิ่งเสพติดต่างๆ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้นักเรียนได้กล้าแสดงออกในทุกๆด้านเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำรงชีวิตที่เป็นยุวชนคนเก่งเป็นอนาคตของชาติเพื่อพัฒนาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลวัดสระแก้วเกมณบัดนี้
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการตัดริบบิ้นเปิด
พร้อมกันนะครับ 5 4 3 2 1ครับผมก็ พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วนะครับอนุบาลวัดสระแก้วเกมครั้งที่ 29 นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดอย่างงดงามนะครับและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ท่านผู้อำนวยการพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการครูหัวหน้าคุมงานนะครับคณะผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้วนะครับขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งครับ เพื่อที่